ขอร่วมอภิปรายร่างพรบนิรโทษกรรมแก่ราษฎรซึ่งได้รับความเสียหายหรือได้รับผลกระทบของผมพื้นที่ที่ผมเป็นสสนั้นไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของการที่ รัฐทวงคืนที่ประชาชน แต่ทว่าครับเมื่อรัฐในที่นี้คือรัฐบาลทหาร คือรัฐเผด็จการที่มาจากการยึดอำนาจเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เกิดผลพวงที่ตามมานั่นก็คือเรื่องของการทวงคืนผืนป่า จึงเป็นสิ่งที่ผมในฐานะผู้แทนครับ ควรที่จะต้องติดตามควรที่จะต้องรู้สึกร่วมเพราะนี่คือความเป็นความตายของประชาชน ท่านประธานที่เคารพครับ ย่อมเป็นสิ่งที่ผิดปกติแน่ๆครับที่ระยะเวลาจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพียง ห้า ปีเท่านั้นมีคดีที่เกิดจากนโยบายที่เรียกว่าทวงคืนผืนป่านับเฉพาะเรื่องของที่ดินนะครับที่คุณเล่าฟังได้พูดถึงมีมากถึง สองหมื่นเก้าพัน กว่าคดี มีคนติดคุกจริงครับ มีคนสิ้นเนื้อประดาตัวจริงและมีคนที่เลือกที่จะจบชีวิตเพราะนโยบายของรัฐนี้จริงๆ ขณะที่นายทุน นายทุนที่รัฐเผด็จการทหารบอกว่าเป็นเป้าหมายที่จะไปทวงคืนที่ดินเหล่านี้ ส่วนใหญ่แล้วหาทางเล็ดลอดไปได้ส่วนใหญ่แล้วเอาตัวรอดจากคดีความไปได้ครับ คำสั่งที่คสช.ที่ หกสิบสี่ทับสองห้าหกเจ็ด ได้ให้อำนาจกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหรือกอรมนดำเนินการทวงคืนผืนป่าและปราบปรามผู้บุกรุกที่ดิน เจ้าหน้าที่ครับดาหน้าดาหน้าปราบปรามอย่างหนักอย่างเป็นที่น่าสงสัยเหลือเกินว่าเตรียมการเรื่องนี้มาตั้งแต่ก่อนยึดอำนาจหรือไม่ จนเกิดการต่อต้านครับ ประชาชนออกมาเคลื่อนไหวสื่อมวลชนนำเสนอปฏิบัติการที่จากที่เรียกว่าทวงคืนผืนป่านะครับสื่อมวลชนใช้คำว่าเป็นการยึดที่ดินชาวบ้านโดยกอรมนอย่างครึกโครมนำเสนอข่าวนี้ออกมาอย่างครึกโครมก็เลยทำให้คสช.ออกคำสั่งที่ หกสิบหกทับสองห้าห้าเจ็ด กำหนดข้อปฏิบัติครับว่าการกระทำนี้การดำเนินการนี้ต้องไม่กระทบกับผู้ที่มีรายได้น้อยไม่กระทบกับผู้ยากไร้ไม่กระทบกับผู้ที่ไม่มีที่ดินทำกิน แต่ทีนี้ พอเราไปดูการปฏิบัติจริงๆ แต่ทีนี้พอเราไปดูประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนและโดนคดีความจากนโยบายนี้ของรัฐบาลเผด็จการนั้น จากที่ผมนะครับเคยเป็นทีมงานของพรรคอนาคตใหม่มีโอกาสได้ไปในพื้นที่ต่างๆหลายพื้นที่ทั่วประเทศที่เกิดกรณีแบบนี้ คนที่โดนทวงคืนที่ดิน คนที่โดนคดีส่วนใหญ่แล้วคือผู้มีรายได้น้อยครับ คือคนยากคนจนคือตาสีตาสายายมียายมาครับ ส่วนใหญ่เลย ท่านประธานที่เคารพ ผมอยากจะตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับแผนแม่บทป่าไม้ ที่มีเป้าหมายที่จะเพิ่มพื้นที่ป่านะครับจากครั้งนั้น สามสิบเอ็ด ล้านไร่เพิ่มให้เป็น สี่สิบ ล้านไร่ใน สิบ ปี ซึ่งนั่นหมายถึงการที่ จะต้องยึดคืนที่ดินประชาชนนี่แหละครับอีกประมาณ ยี่สิบหก ล้านไร่ แผนแม่บทป่าไม้นี้ครับจัดทำขึ้นโดยคน สิบเจ็ด คน ห้า คน คือที่ปรึกษา อีก สิบสอง คนคือคณะผู้จัดทำใน สิบเจ็ด คนนี้นะครับพบว่าเป็นทหารถึง สิบเอ็ด คน ไม่มีสัดส่วนตัวแทนภาคประชาชนครับ หรือนักวิชาการสาขาอื่นๆที่เกี่ยวข้องก็ไม่มีครับ แผนแม่บทป่าไม้นี้ถูกนำเสนอในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หลังการยึดอำนาจเพียง สาม เดือน หรือหลังนโยบายทวงคืนผืนป่าไม่ถึง สี่สิบห้า วันโอ้แม่เจ้าอะไรมันจะเร็วขนาดนั้นครับเนี่ย รวดเร็วปานกามนิตหนุ่มท่านรู้ได้อย่างไรว่าต้องทวงคืนที่ดินตรงไหนบ้าง ท่านรู้ได้อย่างไรครับว่ามีชุมชนไหนที่บุกรุกต้องเอาที่ดินคืน ทั้งทั้งที่ประเทศไทยก็กว้างใหญ่ไพศาลนะครับสามร้อยยี่สิบ ล้านไร่ นั่นหมายความว่ากอรมนหรือทหารซึ่งร่วมกับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในฐานะผู้กำหนดยุทธศาสตร์และปฏิบัติการนั้น ท่านมีข้อมูลเตรียมไว้ตั้งแต่แรกแล้วใช่หรือไม่ครับ นั่นหมายความว่าหลังการสิ้นสุดของยุคสงครามเย็นที่เราเรียกว่าเราก็คิดว่ากอรมนนี่จะลดบทบาทลงก็จะหายไปแต่กลับกลายเป็นว่าไม่เลยครับเพียงแค่เปลี่ยนบทบาท เข้าไปยุ่งในเรื่องอื่นๆเท่านั้นซึ่งรวมถึงการจัดการทรัพยากรธรรมชาติอย่างที่ดินและป่าไม้ใช่หรือไม่ครับ โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำครับ โดยที่เราไม่เคยตั้งคำถามเลยว่า มีฐานกฎหมายไหนรองรับ อำนาจความชอบธรรมที่ให้ทหารเข้าไปทำในเรื่องเหล่านี้ มาจากไหนครับ เพียงแค่คำว่าภัยความมั่นคงรูปแบบใหม่เท่านี้เองเหรอฮะ ภัยความมั่นคงรูปแบบใหม่ที่กอรมนเองนั่นแหละครับได้เป็นผู้นิยาม ความมั่นคงของรัฐ โดยวัตถุประสงค์จริงๆแล้วก็เพื่อต้องการที่จะคงองค์กรนี้ต่อไป ท่านนิยามเข้ากับอะไรครับนิยามเข้ากับเรื่องการแก้ปัญหาความยากจนเข้ากับเรื่องการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมเข้ากับเรื่องการจัดการไฟป่าเข้ากับเรื่องการแก้ปัญหาทรัพยากรป่าไม้ที่ดิน เชื่อมโยงยิ่งกว่าแกดแพทอีกนะฮะ เยอะแยะมากมายเลย ท่านประธานที่เคารพ ต้นแบบหรืออาจจะกล่าวได้ว่าเป็นรุ่นพี่ของนโยบายทวงคืนผืนป่านั่นก็คือโครงการจัดสรรที่ดินทำกินให้แก่ราษฎรผู้ยากไร้ในพื้นที่ป่าเสื่อมโทรมหรือคจทในปี สองพันห้าร้อย สามสิบสาม กอรมนนี่แหละครับก็เจ้าภาพ แต่ครั้งนั้นร่วมกับกรมป่าไม้ ที่บอกว่าโครงการนี้เป็นต้นแบบที่บอกว่าโครงการนี้เป็นรุ่นพี่ก็เพราะปฏิบัติการตามโครงการของกจทนี้มาแข็งขันมาจริงจังหลังรัฐประหาร ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ในยุคที่ปกครองโดยเผด็จการทหารเช่นกัน มีการบังคับให้ชุมชนต่างๆอพยพออกจากพื้นที่ครับ จากที่เดิมที่เคยอยู่ไปอยู่อย่างที่ใหม่ที่รัฐเตรียมไว้ให้โดยที่ไม่ได้ดูเรื่องของการอยู่มาก่อนไม่มีเรื่องของวิถีชีวิตไม่มีเรื่องของวัฒนธรรมชุมชนไม่รู้อะไรเลยครับ ไม่สนเลยว่าย้ายไปอยู่ที่ใหม่แล้วพวกเขาจะทำมาหากินอะไรกอรมนครับไม่ได้มีความเข้าใจเรื่องเหล่านี้ ทหารไม่ได้มีความเข้าใจเรื่องเหล่านี้แต่พอเราปล่อยให้เขากำหนดนโยบายในห้องแอร์แล้วโยนลงมามันก็เลยทำให้พี่น้องประชาชนยากลำบากทำให้พี่น้องประชาชนเดือดร้อน ทวงคืนผืนป่าหลังการยึดอำนาจ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองห้าห้าเจ็ด นี่ก็เช่นเดียวกันครับ อีกนิดเดียวครับ ความชอบธรรมที่รองรับปฏิบัติการนี้ของกอรมนมีเพียงแค่คำสั่งของหัวหน้าคสช.แค่นี้เองเหรอครับ ประชาชนต้องติดคุกติดตารางตอนนี้คดีก็ยังไม่สิ้นสุดหลายคนต้องสิ้นเนื้อประดาตัวมีคนฆ่าตัวตายเพราะนโยบายนี้ของรัฐบาลเผด็จการผมพูดไปแล้ว เยอะแยะครับ ผมคิดว่าเราปล่อยเรื่องแบบนี้ไปอีกไม่ได้ครับด้วยเหตุนี้ผมจึงสนับสนุนกฎหมายฉบับนี้ครับและหวังว่าเพื่อนประชาชนนะครับเพื่อนสมาชิกจะให้ความเป็นธรรม กับพี่น้องประชาชนที่ถูกดำเนินคดีขอบคุณครับ